สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ทุกความห่วงใยที่มีมาให้เด็กๆนะคะ จากอาการที่ถุงเท้าขาวกับถุงก๊อบแก๊บมีอาการ heat stroke เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคำแนะนำนะคะ บางอย่างแม่อาจจะทำไม่ถูกต้อง อาจจะไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะจริงๆแล้วมันมันก็มีเงื่อนไขเรื่องความพร้อมของแต่ละบ้านที่ไม่เหมือนกันนะคะ เงื่อนไขที่เราสามารถทำได้ บางอย่างก็ทำไม่ได้ แต่ก็น้อมรับทุกความเห็นนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณที่เข้ามาติชม แล้วก็แม่อ่านทุกความคิดเห็นนะคะ วันนี้เด็กๆหน้าตาสดใสนะคะ พี่ถุงนี่ตื่นมาหน้าตาสดใสเลยนะคะ ปกติพี่ถุงจะไม่ค่อยอารมณ์ดีนะคะ จะขี้หงุดหงิด ไม่ค่อยยอมให้แม่ถ่ายรูปเท่าไหร่ แต่วันนี้พี่ถุงมาโชว์ความน่ารักให้ได้เห็นนานเลยค่ะ หลายมุมเลยนะคะ ถุงเท้าขาวตื่นมาก็อาการปกตินะคะ วันนี้ก็แม่ก็เตรียมความพร้อมเท่าที่ทำได้นะคะ น้ำเย็นน้ำแข็งเตรียมให้หลายถุงเลยนะคะ แล้วก็เช็ดตัวให้เด็กๆทุกชั่วโมงเลยนะคะ เช็ดให้ทุกคนเลยนะคะ ทั้งถุงเท้าขาว ถุงก๊อบแก๊บตัวเล็กตาหวาน แล้วก็พี่เปานะคะ ทุกคนได้รับการดูแลเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็ปกติค่ะ กินอิ่มนอนหลับนะคะ แล้วก็ตามเคยค่ะ ไม่ว่าถุงเท้าขาวจะไปอยู่มุมไหนนะคะ พี่ถุงก็จะตามไปอยู่ใกล้ๆเสมอนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่อย่างนั้นถุงเท้าขาวเองก็จะเป็นฝ่ายเข้าไปหาถุงก๊อบแก๊บนะคะ สองคนนี้เขาค่อนข้างรักกันมากนะคะ เขาต้องอยู่ใกล้กันตลอดเวลาเลยนะคะ ส่วนในเรื่องพัดลมนะคะ จริงๆแล้วที่บ้านก็มีพัดลมตัวเล็กนะคะ อาจจะไม่ใช่พัดลมแอร์ แต่ว่าที่ไม่ได้ยกพัดลมไปให้เด็กๆตลอดเวลาก็เพราะว่าตรงกรงแมวนะคะ มันไม่ได้มีปลั๊กไฟหรือสายไฟที่จะสามารถเสียบพัดลมได้นะคะ ถ้าจะใช้พัดลมก็ต้องเอ่อต่อสายไฟเข้าไป แล้วก็ไปตั้งพัดลมไว้หน้ากรงแมว ซึ่งแม่ก็ทำนะคะ แต่ไม่สามารถทำได้ตลอดเวลา เพราะว่าก็ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยในเรื่องไฟฟ้าด้วยนะคะ ถ้าจะเปิดพัดลมให้เด็กแม่ก็ต้องคอยอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ ในเรื่องที่มีผู้ใหญ่ใจดี อยากให้แม่ได้รับความช่วยเหลือเรื่องพัดลมแอร์ แม่ขอบคุณในความปรารถนาดีนะคะ เพียงแต่ว่าแม่เห็นว่าแม่ไม่อยากรบกวนผู้ใหญ่ท่านใดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านไหนก็ตามที่อาจจะมีความกรุณาอยากจะซื้อให้นะคะ แม่อยากจะแก้ปัญหาโดยไม่ต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าน่าจะเหมาะกว่านะคะ เพราะว่ามันจะได้แก้ปัญหาได้ทุกวันไม่ได้เฉพาะเวลาวันที่แม่อยู่บ้านเท่านั้นนะคะ แม่อยากให้เด็กๆอยู่ด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องเปิดพัดลม ซึ่งในความคิดแม่ก็ต้องน้ำเย็นน้ำแข็งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อที่นอนเจลเย็นให้เด็กๆนะคะ ก็น่าจะแก้ปัญหาได้ แล้วอีกไม่นานฝนคงจะตกแล้วมั้งคะ อากาศก็คงจะไม่ร้อนเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็คงจะไม่ต้องเป็นห่วงเด็กๆมากนักนะคะ แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณในน้ำใจ ขอบคุณในความปรารถนาดีที่ทุกท่านมีให้ ที่ทุกท่านแนะนำมานะคะ บางอย่างแม่อาจจะไม่สามารถทำได้ตามที่ทุกท่านแนะนำมานะคะ เพราะว่ามันก็มีข้อจำกัดนะคะ แต่ละบ้านก็มีเงื่อนไข มีปัจจัยความพร้อมที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วอย่างที่เคยบอกไปว่าที่บ้านเนี่ยแม่อยู่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ หลายคนความชอบแมว ความอดทนต่อแมวแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะ การที่แม่ยังได้เลี้ยงน้องๆอยู่นี่ก็ต้องถือว่าเป็นความกรุณาของของคนอื่นในบ้านที่เขาให้แม่เลี้ยงได้นะคะ แต่ก็ต้องมีขอบเขตว่าต้องไม่รบกวนคนอื่นเขา แล้วก็ไม่ใช่ว่าเวลาอากาศร้อนแม่ไม่เอาน้องเข้าบ้านนะคะ เอาเข้านะคะ แต่ก็ต้องสลับกันเอาเข้า เพราะว่าน้องบางคนนี่ไม่ถูกกันนะคะ เจอหน้ากันนี่ไม่ได้เลยนะคะ อย่างพี่เปากับพี่ถุงเนี่ยเจอกันไม่ได้เลยนะคะ จะตีกันตลอดนะคะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าแม่ไม่สามารถเฝ้าน้องได้ทุกวันนะคะ ก็ต้องมีภารกิจที่จะออกไปข้างนอกไปทำธุระบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ในวันที่แม่จะต้องออกไปข้างนอกเนี่ย ก็จะเตรียมความพร้อมไว้มากที่สุดนะคะ ทั้งน้ำเย็นน้ำแข็งก็คงจะต้องเตรียมไว้ให้เขาเต็มที่นะคะ และอีกไม่นานฝนก็น่าจะตกแล้วนะคะ น้องๆก็คงจะผ่านวิกฤตอากาศร้อนไปได้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ทุกท่านยังเมตตานะคะ ยังคงติดตาม แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ